สวัสดีค่ะ ก็เพิ่งล้างหน้าเสร็จนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวใหม่ค่ะ ก็คือสครับนะคะ สครับผิวนะคะของ คิวตี้ นะคะ ก็ออกมาใหม่นะคะ อืม แต่ก็มีสองตัวที่จะแนะนำนะคะ ก็คือเป็นสบู่ก้อนเล็กนะคะ อืม ขนาด หนึ่งร้อยกรัมค่ะ ราคาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วก็ คิวตี้ Sleeping Mask นะคะ อืม มาร์กเสร็จปุ๊บ นอนตื่นมาสวยเลยนะคะ ก็ เร่งด่วนเลยนะคะ สครับนะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็ นี่ ราคาไม่แพงนะคะ แค่ เจ็ดสิบห้าบาทค่ะ คือเน้น น่ากิน เน้นแบบว่า ขาวสวยสุขภาพดีในราคาที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาเอื้อมถึงนะคะ อ่า ก็เสียดายค่ะ ปาก เดี๋ยวพี่จะลอง อ่า ตรงแขนให้ดูนะคะ ก็ หยดน้ำก่อน อืม คือไฟในห้องน้ำถ่ายตอนมืดๆเนาะ ก็ลองตรงนี้แล้วกัน ก็ตัวนี้นะคะจะเป็น กลูต้า สครับกลูต้านะคะ ตัวนี้ สรรพคุณดียังไงก็ แน่นอนค่ะ ไม่แพ้ในเรื่องของความขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ขจัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดลอกออกไปนะคะ อืม คือมันหอมแบบหอมน่ากินหอมเหมือนน้ำนมอ่อนๆ แล้วก็ ออกแนวๆแบบ พูดไม่ถูกเหมือนลูกอมนะคะ ก็ หอมน่ากินมากๆนะคะ ราคาแค่ เจ็ดสิบห้าบาท อันนี้จะเป็นขนพี่นะคะ คือกล้องก็คือใช้กล้องโทรศัพท์ iPhone ธรรมดาทั่วไปนะคะ ไม่ได้ใช้กล้องฟุ้งฟิ้งนะคะ แค่นี้พอ อ่า คือ พี่เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะคะ ก็ ค่อนข้างดำคล้ำนะคะ น้องจะเห็นได้ว่า ไม่รู้จะให้ดูความแตกต่างยังไง อ่ะ เออ นี้ดีกว่า เห็นปะ คือเป็นมุมกล้องด้วยเนาะ อ่ะ เนี่ย คือแบบไม่ว่าจะมุมไหนใช่ปะ ไอ้ตรงเนี้ยที่เรา เอ่อ ที่พี่อะค่ะ ได้ทดลอง ไอ้ตัวมาสก์นะคะ เอ้ย สครับ พูดผิดค่ะ ตัวสครับนะคะ ก็รู้สึกว่ามันโอเคอะ คือ ตั้งแต่เปิดตัวมาคือเพิ่งลองนี่แหละนะคะ คือมันไม่มีเวลาจริงๆ อ่ะ เนี่ยค่ะ ห้าสิบ กรัมแค่ เจ็ดสิบห้า บาท ตอนนี้ที่หน้าเพจนะคะ คิ้วตี้ White Plus แล้วก็ คิ้วตี้ White Plus Bangkok ก็คือมีโปรโมชั่นให้น้องๆด้วยนะคะ อืม ก็